คือถ้ายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล โอกาสที่จะสั่งสอนนำพาให้บิดามารดาพ่อแม่นี้ไปสู่บรรลุสู่ขั้น ขั้นโสดาบันก็คงจะเป็นไปได้ยาก อย่างน้อยที่สุดก็ดึงให้ท่านไปในทางมรรค มรรคที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นไปสู่การเป็นพระอริยบุคคล ก็คือการทำบุญทำทาน การรักษาศีล การภาวนา ให้ทำเป็นนิสัยขึ้นมาให้ทำเป็น เป็นกิจประจำตัวขึ้นมา แล้วการบำเพ็ญกิจเหล่านี้ก็จะช่วย ดึงให้จิตใจนั้นไปสู่สุคติ และตามลำดับก็อาจจะจากสวรรค์ก็อาจจะสามารถ บำเพ็ญให้ไปสู่ ภพภูมิที่สูงขึ้นจากกว่าสวรรค์ก็คือภพของพรหมภพของพระอริยบุคคลตามลำดับ ได้ อันนี้จึงเป็นความเชื่อของ ชาวพุทธโดยเฉพาะชาวไทยเราว่าถ้าเป็นผู้ชายนี้เมื่อมีอายุครบบวชก็ควรที่จะบวชทดแทนบุญคุณให้กับบิดามารดา พระพุทธเจ้าบอกว่าจะทดแทนบุญคุณ พ่อแม่ให้ดีขนาดไหนก็ตามเช่นเลี้ยงดูท่านอย่างดี แบกท่านไว้บนบนบ่าบนไหล่ ให้ท่านอุจจาระปัสสาวะราดตัวเรา ไปจนถึงวันตาย บุญคุณของพ่อแม่ที่มีต่อลูกๆก็ยังไม่หมดไป ถ้าอยากจะให้บุญคุณของพ่อแม่นั้นหมดไปก็ต้อง สอนให้ท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบันขึ้นมา ให้ท่านได้หลุดพ้นจากการที่จะต้องไปเกิดอบายไปเกิดในอบาย และมีภพชาติเหลือไม่เกินเจ็ดชาติก็จะไปถึงพระนิพพานได้ อันนี้คือหลักการของ ความกตัญญูกตเว